สมควรแก่เวลา กิเลสนี่มันชอบหลายอารมณ์กิเลส สติปัญญามันชอบอารมณ์เดียว เวลาเราเหนื่อย จากการงานเหนื่อยในการใช้ชีวิตประจำวัน ก็มีแต่ความง่วงบางที เราจะทำยังไง ในเวลาง่วงนอน เพราะว่าเวลาเช้าๆส่วนมากมันจะง่วง ความจริง คนเราไม่ชอบอยู่กับอารมณ์ที่มันเป็นกุศล เพราะว่าในชีวิตของเราเคยอยู่ เคยชอบกับอารมณ์ที่ดึงดูดจิตของเรา ถ้ามันไม่มีสีสัน ไม่มีความดึงดูดจิตของเรา เราไม่ชอบ อะไรคืออารมณ์ที่สามารถดึงดูดจิตของเราได้ ก็คือกามคุณที่เราพูดไปเมื่อคืนนี้ กามอารมณ์ทั้งหลาย ทั้งห้าอย่างนะ สีกลิ่นรส สัมผัสเสียง กามอารมณ์ทั้งหมด กามอารมณ์ทั้งหมดทั้งหลายนี้ มีความสวยงามมีสีสันมีความสนใจ ไม่ง่วง ถ้าได้อยู่กับกามอารมณ์จิตจะสนใจมาก ลืมที่จะง่วงบางที แต่อยู่กับอารมณ์กรรมฐานที่เป็นกุศล เพราะอารมณ์กรรมฐานมันไม่มีสีสัน ไม่มีอะไรดึงดูดจิตของเรา เพราะฉะนั้นความสนใจที่จะเกิดขึ้น กับกามอารมณ์ เกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ แต่ความสนใจในอารมณ์กรรมฐานไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างอัตโนมัติ เพราะว่ามันไม่มีสีสัน อารมณ์ของ สมาธิอารมณ์ของกรรมฐานมันยังไม่มีสีสัน จนกว่าเราจะ กำหนดอารมณ์กรรมฐานจนกว่าจะเห็นนิมิตนั่นแหละจึงจะมีสีสัน มันก็สามารถดึงดูจิตของเราไปเรื่อย เพราะว่ากิเลสมันชอบสีสันต่างๆเปรียบเสมือนกับเรากำหนดลมจนเห็นแสงบางทีเราก็ลืมกำหนดลม ไปดูแสงสนใจแสง เหมือนกับเราทำลายเหตุ ความสนใจในอารมณ์กรรมฐานไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างอัตโนมัติ ถ้าเราไม่ทำด้วยความสนใจด้วยฉันทะมันจะง่วงทันทีเลย ตามนิสัยใจคอของคนเรา คือเราชอบทำตามกิเลส พอตลอดชีวิตของเราทำตามกิเลส แต่ในเวลาเรามาฝึกปฏิบัติ เราต้องใช้สติ ต้องใช้ปัญญาเนี่ย ดังนั้นกิเลสไม่ชอบ มันไม่ชอบสิ่งนี้ มันต่อต้านเรา มันไม่ชอบสิ่งที่ เรากำลังทำอยู่ กิเลสมันชอบหลายอารมณ์ ชอบกามอารมณ์ ชอบสี ชอบกลิ่น ชอบเสียง ชอบรส ชอบสัมผัส เป็นกามคุณทั้งห้านี่ กิเลสไม่ชอบอารมณ์กรรมฐาน ถ้าเราขาดสติไป ปัญญามันก็อ่อนกำลัง เราก็จะง่วง เราต้องให้ความสนใจในการปฏิบัติ แม้แต่ไม่สามารถดึงดูดจิตของเราด้วยความเข้าใจว่า อันนี้สำคัญแค่ไหน เราควรสนใจอารมณ์กรรมฐานให้มากขึ้น ถ้าปฏิบัติด้วยความสนใจ เราสามารถอยู่กับมันมากขึ้น สมาธิมันจะดีขึ้นเลย ความสุขสงบ จะเกิดขึ้นตอนนั้น ในเวลาที่สมาธิเกิดขึ้นมานั้น เราหาความสุขแบบนี้ไม่ได้ ในกามคุณทั้งหลายนี่ ความสุขสงบที่เกิดจากสมาธิ เราไม่สามารถไป ค้นหาเจอได้ ในกามคุณทั้งหลายนี่ไม่มีทาง เพราะฉะนั้น ควรให้มีความสนใจในอารมณ์กรรมฐานที่เราปฏิบัติอยู่ ถ้าทำแบบนี้จะแก้ปัญหานี้ได้ เพราะว่าความจริง เราไม่ได้อยากจะง่วงหรอก แต่กิเลสมันพาเราง่วง บางทีเราก็เหนื่อย บางทีเหนื่อยจากการงานบ้าง เหนื่อยจากความคิด เหนื่อยจากสีสันต่างๆ ที่มันมากระทบทางกาย ทางตา ทางหู ทางจมูก สีสันมันมีหลายสีสัน พอมันเคลิ้มไปกับ กามคุณทั้งหลาย มันก็พาเราง่วง มันก็พาเราไม่สนใจอารมณ์กรรมฐาน เพราะว่าอารมณ์กรรมฐานมันไม่มีสีสัน มันไม่เหมือนเสียง ไม่เหมือนรส ไม่เหมือนกลิ่น ไม่เหมือนรูปภาพ ไม่เหมือนสิ่งที่สัมผัสได้ สิ่งเหล่านั้นมันมาทำให้ดึงดูดจิตของเรา เราก็ตอบสนองความต้องการของมัน ด้วยการทำตามคำสั่งของกิเลส เพราะว่ากิเลสมันชอบหลายอารมณ์ สติปัญญามันชอบอารมณ์เดียว กิเลสมันไม่ชอบ มันก็เลยคอยต่อต้านเรา บางทีเราง่วงจนเอาไม่อยู่นี่ โอ้นั่งหลับไปเลยก็ดีเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่ร่วมมือกับความง่วงพอจะสู้กับมันได้อยู่ ยืดกายขึ้นมา แล้วก็ตั้งฉันทะขึ้นมาอาจจะหายง่วง เพราะว่านี่กิเลส มันไม่ชนะอารมณ์ที่เป็นกุศลได้ง่ายๆหรอก มันจะเป็นอยู่แบบนี้การทำงานของจิตมันเกิดขึ้นมาเพราะว่ามีสิ่งมาสัมผัส จิตผัสสะเวทนา เวทนามันชอบ สุขเวทนามันชอบกิเลส บางที สุขเวทนาเอาชนะเราไม่ได้ มันก็จะหาทุกขเวทนามารบกวนเราได้ทีนี้ เพราะว่ามันมีสิ่งสัมผัส เพราะว่าจิตมันไม่สามารถที่จะบังคับได้มันต้องมีสิ่งมาสัมผัสก่อน จิตผัสสะเวทนา พอเวทนาเกิดขึ้นสัญญามันก็ตามมาทันทีเลยโอ้ใช่แล้วฉันเคยจำภาพนี้ฉันเคยได้กลิ่นนี้ ได้เสียงแบบนี้ แล้วก็เจตนาละทีนี้มันการทำงานของจิตมันเกิดขึ้นมาแบบนี้ เจตนาก็คือความตั้งใจนะพร้อมที่จะทำตามคำสั่งของสัญญาที่เวทนามันบอก เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาพร้อมกันเวทนาสัญญา มันเกิดขึ้นมา เจตนามันก็เปรียบเสมือนสังขารนั่นนะ เจตนาเจตสิกความพร้อมที่จะทำตาม มันเป็นอยู่แบบนี้นะกระบวนการของมัน ละเอียดมากลึกซึ้ง เอาสมควรแก่เวลา